พี่คานจุดเกิดเราจุดเกิดเราหันมายิงหน่อย
ไม่เห็นทีครับ เห็นแล้ว ตาย
เออนั่นแหละตัวอ้อม
ตัวเดียวด้วยนะ มาตัวเดียวด้วยนะ
อืมแต่มันเคลียร์บ้านไปหมดเลย
หายแล้วทำไงดีนี่ ไปดักแม่งเลย
Item can you put a garrison down
ที่ได้ดอยอิงไหม
แล้วนี่เหรอก็บวกมั้งเพราะข้อสอบไม่ทัน ก็ถ้าเจออาจารย์รัสเซียก็แบบนั้น
ครับ
เฮ้ยสนุกนะเรียนสนุก
ครับลูก
ไม่เข้าเรียนเลย
พี่คาน cover อยู่ข้างนอกก็ได้พี่หรือไม่ก็ขึ้นไปบนเขาอีกเราแล้วยิงลงมาแล้วแต่
ตายอีกหนึ่ง เห็นดิ เห็นสองรอบเลย
เดี๋ยวเกิดเสร็จจะรีบวิ่งไปวางจุดเกิดให้พยายามเอาชีวิตรอด
มันออกมาแว็บเดียวแกริสันแตกเลยเว้ย แค่มันเดินมาเจอก็แตกเลยเหรอ
ใช่ครับ
งอน
โอ้แล้วกูอยู่หน้าบ้านมันคนเดียว โอ้มาบ้านเลยยัดเป็ด หมอบไว้ก่อนดีกว่า
ยิงให้ยับ
ไม่ได้ไม่ได้มันประชิดตัวพี่มาเยอะ
ครับ
เดินมาเป็นกองร้อยเลยคิดถึงตัวเลยเนี่ย
ก็แบงค์
มันโถมเข้าไปไง
เดี๋ยวรอมันปะทะก่อน
เอื้อโดนยิงแตก
อ๋อ กูขายกูขายอาชูต่อ
รองเท้าเหรอ
ขายอาชูต่อ อะไรนะ แต่ทำอะไรนะมือมือคือที่อะไรแอดมือแอดมืออะไร วิชาอะไรไม่ได้ลง
อีเหี้ย
อุ้ย
ไม่ได้ใช้หรอก
ก็นะ
เออ กูว่าทำไมพี่ออกวินัยดี
มีการฆ่ามันให้หมดพี่
หมดหมดแล้วเหลืออีกตัวเดียวเก็บไปห้าแล้ว
เรียน ก็ว่าทำไม อ๋อ
ไอ้ไม้ไม่แข่งกัน
ลูกหมดคิดไม่ไหวแล้วน้องเต็มเลย
Reload
แล้วกูยังไม่รู้เลยน้องกูคือใคร
Reload แล้วยิงต่อพ่อหนุ่มอย่ายอมแพ้
เหี้ยลูกหมดฟ้าไม่หยุด
ครับ เวลา ง่ายๆก็ล้างเครื่อง ง่ายสุดนะ นะไม่งั้นก็ต้องไปหาตัวต้นตอแล้วก็ลบมันทิ้งแบบถอนรากถอนโคนอย่าไปใช้โปรแกรม uninstall เพราะแม่งไม่ออกไอ้พวกเนี้ย มันติดมากับโปรแกรมแล้วมันไปแอบอยู่เราต้องไปเปิดอ่าตัวล่องหนแล้วก็ลบมันออกไป คือมันจะมีไฟล์ที่แบบล่องหนได้ไงแบบแบบเราต้องไปตั้งค่าให้เราเห็นก่อนแล้วเราถึงจะลบได้ โอ้น้องถ้าน้องเจอคนที่แบบสิบปีนี้รอบนึงเนี่ย น้องจะเห็นเลยแม่งโคตรเทพคือแบบแม่งแม่งนอนแบบ มันหลับในห้องเรียนทุกคาบอะแต่มันตื่นมาตอบได้ทุกครั้งอะ สิบปีมีคนหนึ่งไอ้พวกเนี้ยแม่งโหดจัดไปเลยคือแบบแม่งนอนทุกคาบอะจนปีสี่แม่งก็นอนแม่งก็ยังตื่นมาตอบได้ มาแล้วมันก็ตอบอะมันก็อาจารย์อาจารย์ถามอะไรมาตอบได้ลึกกว่าที่อาจารย์ถามอะ <laughs> ไอ้เนี่ย
คิดไม่ไหวแล้วบาทสัตว์กูเก็บหมดเลยเนี่ย
ฮะ
นี่มีคนถามผมว่าเล่นเซิร์ฟแท้กับเซิร์ฟเถื่อนต่างกันยังไง
ระบบล้างเครื่อง เราสามารถล้างเครื่องได้เลยสั่งมันล้างได้เลยมันมีวิธี
เฮ้ยใช่เหรอวะ
คือถ้าล้างเครื่องแล้วให้มันระบบ auto run ใหม่อ่ะคือมันมีระบบในตัวอยู่แล้วอันนี้คือกรณีเผื่อนี่มัน ตามคอมพิวเตอร์เลย ถ้าล้างแบบไม่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ มีมีให้เลยล้างเครื่อง
ต้องลงแป๊บไหมเนี่ย
โอ้ยสันในยิงล่วงไปเลยเว้ย
ใจว่าอย่างเว้ย
ออกไปดิโอ้ย ที่ดูทำอะไรเยอะไปหมด คือถ้าล้างเครื่องมันไม่ยากหรอก
เนี่ย
นิยาย
เคยสัตว์กูไม่อยากการ์ตูน
จะ
โตมากูโตมากับหนังสือโป๊
ก็จะมีตู้เป็น
แม่ถามว่าเอาลูกทำไมมีลูกผู้หญิงอยู่บนปกเอาแม่ถ้าผมไม่อยากอ่านการ์ตูนเกย์อะนิยายเกย์
เออเหยียบไปเหยียบเรียบ
ว้า
ง่ายไหมแม่ถามทำไมไม่ทำไมมีลูกผู้หญิงนมโตอ่ะเอาก็แม่ก็ผมชอบผู้หญิงอะ
พี่ก็บอกหนูไม่ชอบผู้หญิง
บัวดำ ไม่เหลืองว่ะ
เอื้อ ตายสักที
ไม่
<laughs> กันอยู่คนเดียว
ไม่นะ เพื่อนกำลังมาถึงแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
กว่ามันจะมา <laughs> เต็มเลยกูยิง เพียบเลย
ยอมยอม ก็อยาก
มันเดินหากันไม่ฟักเลยคิด <laughs> ดิฟคนเดียวเลย ตรงนั้นอ่ะเยอะนะระวังนะตรงพุ่มอะไรนะคือ
มาเกิดแล้วก็ยิงเลยนะไหนแม่กะลิสันใกล้ๆผมอ่ะ
คือเต็มเลยอ่ะ กำลังเกิด
เออนั่นแหละ
ยี่สิบสี่วิ พี่กันจนสุดตัวแล้วน้อง ทั้งปืนพกทั้งสไนจัดหมดอะ
ไอ้ผมไม่